สื่อเกาหลีใต้เผยเหตุดิสศศลักษณ์ไหประโคนไม่ลงตัว สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับสื่อเกาหลีใต้รายงานดิสของศศลักษณ์ไหประโคนวินแบ็กชาวไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ถูกยุติไปแล้ว ซึ่งทางสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในศึกเคลีกของเกาหลีใต้ประทับใจฟอร์มการเล่นของศศลักษณ์ไหประโคน หลังจากได้มีโอกาสเผชิญหน้ากันบนเวที AFC Champions League ซึ่งทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เร่งดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อที่จะคว้าตัวริมเส้นของไทยเนื่องด้วยศักยภาพของศศลักษณ์รวมถึงการช่วยเปิดตลาดนักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันเคลีกลีกของเกาหลีใต้เปิดโควต้าผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมือนเป็นนักเตะเกาหลีใต้หนึ่งคนในทีมโดยการเจรจาต่อรองของทั้งสองทีมได้เริ่มขึ้นแต่ถ้าว่าต้นสังกัดของนักเตะต้องการให้เขาย้ายได้แต่ต้องเป็นในช่วงเดือนมีนาคมหรือมิถุนายนเนื่องจากไทยลีกยังคงมีการแข่งขันซึ่งการปล่อยตัวผู้เล่นไม่ใช่ในเดือนมกราตามที่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ต้องการและได้ขอคำตอบในวันที่ 4 มกราคมแต่ไม่มีการตอบกลับมาและดิต้องยุติลงในที่สุดแต่อย่างไรก็ตามเราต้องมาลุ้นกันว่าหลังจบฤดูกาลไทยลีกดิสดังกล่าวของศศลักษณ์ไหประโคนกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จะเป็นอย่างไรต้องลุ้นติดตามกัน หลังจากเจริญศักดิ์วงกรปีความเร็วสูงทีมชาติไทยของสมุทรปราการซิตี้เป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมเจลีกของญี่ปุ่นโดยมีวิวาเรนนางาซากิในศึก J2 คือทีมเต็งที่มีโอกาสสูงคว้าตัวเจ้าเท่ไปร่วมทีมล่าสุดเอเย่นของเจริญศักดิ์ได้เปิดเผยผ่านฟุตบอล108ถึงดิสริมเส้นทีมชาติไทยรายนี้กับทีมเจลีกญี่ปุ่นว่าเป็นเรื่องจริงโดยระบุว่าเรากับสมุทรปราการซิตี้มีแนวทางตรงกันพยายามผลักดันและสนับสนุนนักเตะในสังกัดสู่ระดับเอเชียซึ่งก่อนหน้าเคยเสนอให้เขาไปเล่นในลีกโปรตุเกสซึ่งตอนนั้นเขายังไม่พร้อมแต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วทางเอเย่นมองว่าค่าตัวที่เหมาะสมของเจริญศักดิ์วงกรอยู่ที่ 500,000 เหรียญสหรัฐหรือราว 15 ล้านบาทก็ทำให้คนซื้อและคนขายตัดสินใจได้ง่ายแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสโมสรต้นสังกัดด้วย ซึ่งทางเจริญศักดิ์วงกรก็ไม่ได้ยึดเรื่องเงินเดือนเป็นหลักต่อให้ได้น้อยกว่าเมืองไทยก็พร้อมที่จะไปเพราะนั่นคือโอกาสและประสบการณ์ครั้งสำคัญถ้าหากเขาเล่นได้ที่ญี่ปุ่นจะสามารถสร้างมูลค่าให้กับตัวเองและมีค่าเหนื่อยค่าตัวที่มากขึ้นหลายเท่า ส่วนสโมสรในไทยลีกถึงแม้จะยื่นข้อเสนอให้กับเขามากขนาดไหนก็จะไม่ย้ายไปทีมไหนทั้งสิ้นนอกจากสมุทรปราการซิตี้จะไม่ใช้งานเขาเท่านั้น หลังจากมีกระแสข่าวมาแรงอย่างมากนายด่านมือกาวทีมชาติเวียดนามเตรียมเก็บข้าวของย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทีมเซเรโซโอซาก้าทีมในศึกเจลีกของญี่ปุ่นล่าสุดการจันรัตน์ผู้จัดการทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้เปิดเผยผ่านเพจบีบางปะกงถึงประเด็นการย้ายทีมของดัง วาน ลัมโดยระบุว่า ถึงข่าวคราวของดัง วาน ลัมนายทวารทีมชาติเวียดนามของทีมกิเลนผยอง ที่สื่อญี่ปุ่นตีข่าวว่ากำลังได้รับความสนใจจากเซเรโซโอซาก้ายอดทีมในเจลีก ซึ่งเรื่องนี้ตนยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง โดยคนที่รู้เรื่องดีและเป็นผู้ติดตามดิสนี้โดยตรงมาระยะหนึ่งแล้ว คือบิ๊กป๊อกวิลักษ์โหนทอง ประธานสโมสร กับเสียเป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาผอ.ทีม แต่ตนไม่ค่อยรู้ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนกันแล้ว แต่รู้ว่าดัง วาน ลัมมีแนวโน้มได้ไปญี่ปุ่นแน่ จะติดขัดอยู่ที่เอเย่นของเจ้าตัวที่พยายามเข้ามาก้าวก่าย จนบางครั้งกลายเป็นสร้างปัญหาเอง สุดท้ายดิดดัง วาน ลัมกับเส้นทางสู่ความท้าทายครั้งใหม่ที่ญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไรต้องลุ้นติดตามกัน